สูตรสำหรับความชื่นชมยินดี คุณเคยมักจะมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่เกิดผลในชีวิตไหม จิตใจของคุณมักถูกชักจูงไปด้วยสิ่งต่างๆที่ไม่ราบรื่นในชีวิตคุณ ซึ่งมันจะส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของคุณ จากนั้นความคิดของคุณก็จะเต็มไปด้วยความเครียดและความกลัวที่ไม่ส่งผลดีอะไรเลยต่อคุณ และมันก็จะแย่งชิงความชื่นชมยินดีไปจากคุณ โดยส่วนตัวบางครั้งฉันชอบใคร่ครวญเกี่ยวกับความเจ็บปวดของฉัน หรือคิดเกี่ยวกับงานการมากมายที่ฉันต้องทำ จากนั้นฉันก็จบลงด้วยความรู้สึกท้อแท้ใจ แต่วันนี้ฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณถึงกุญแจสำคัญสำหรับฉัน ที่ช่วยปกป้องหัวใจของฉันจากความกระวนกระวาย และนำความชื่นชมยินดีมาสู่ฉัน กุญแจดังกล่าวถูกสรุปไว้ในพระธรรมตอนนี้คือ พระยาเวห์ทรงกระทำการมโหฬารให้เรา เราจึงมีความยินดี สดุดีบทที่ 126 ข้อ 3 พระเจ้าทรงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อเราแล้ว นั่นคือสิ่งที่ฉันเลือกมอง ฉันมองไปยังทุกอย่างที่ถูกต้อง ฉันเห็นว่าตัวเองยังคงมีชีวิตอยู่ และมีร่างกายที่สามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน กระโดด นั่งลง หรือวิ่ง ฉันได้รับของประทานที่สามารถทำสิ่งมากมาย รอบตัวฉันได้ และนั่นทำให้หัวใจของฉันถูกเติมเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ยิ่งกว่านั้น ฉันยังสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า และได้รับความรักและกำลังใจที่จำเป็นสำหรับฉันจากพระองค์ได้ มันเหมือนมีหลังคาคอยปกป้องอยู่เหนือศีรษะของฉันเลย ฉันมีเพื่อนๆ มีพระคำของพระเจ้าที่คอยหนุนใจฉัน ฉันมีเหตุผลเยอะมากที่จะชื่นชมยินดี คุณเองก็เช่นกันนะคะ ฉันมั่นใจแบบนั้น การเลือกที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่กำลังไปได้สวย แทนที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่หนุนใจเราสักเท่าไหร่นั้น จะช่วยยกชูจิตใจของเราขึ้น และช่วยให้เรามีวันที่ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วคุณล่ะ มีอะไรบ้างที่เป็นที่น่าพึงพอใจในชีวิตของคุณ พระเจ้าทรงกระทำสิ่งอัศจรรย์มากมายไว้สำหรับคุณแล้ว ขอให้คุณเลือกรับเอาความชื่นชมยินดีนี้ไว้นะคะ คุณคือการอัศจรรย์